สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาพบกันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะ อ่า อี พี เนี้ยผมจะพิเศษหน่อย เพราะวันนี้พาเพื่อนๆไปลงเรือตกปลาอีกแล้ว เดี๋ยวไปเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเรือแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับลำนี้เลยครับลำนี้เลย วันนี้ก็จะรีบๆหน่อยนะเพราะว่า ต้องออกเรือแต่เช้าครับต้องออกหกโมงอ่ะ มันก็เลยทุลักทุเลหน่อย อ่า อันนี้เป็นเรือประจำที่พวกผมลงกันบ่อยที่สุดละอ่าการันตีงานได้ครับการันตีงานได้ แต่เดี๋ยวไปดูตอนตอนท้ายเลยดีกว่าว่าจะการันตีงานที่ผมว่านะมันคือปลาแบบไหนนะครับ รับรองว่าไม่เหมือนคราวที่แล้วแน่นอน <laughs> ไปไปดูกันเลย ถึงแล้วนะครับหมายตำนานนะครับหมายทุ่นเหลืองนะครับหมายดังของเอ่อเกาะสีชังนะครับ อ่า วันนี้ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับเพราะว่าจองไว้นานแล้วกว่าไต่คนนี้จะว่างนะครับ ไต่ของเราเป็นเรือที่ลงประจำนะครับไต่คนนี้ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ <laughs> ปิดกล้องปุ๊บกินปั๊บเลยโอ้โห ได้ครับได้ครับ อินซีเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ยกระโดดด้วย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อนข้างทุลักทุเลนะฮะ ลงลงปุ๊บกินปั๊บเลยไม้แรก โทษโทษโทษครับโทษอันนี้นี้ ตกลงทางไหนครับโอ้ยกระโดดอีกแล้วไม่เห็นเลยอ่ะ อืมเอาให้เข้าอืมโอ้สลามาครับตัวแรก ไอ้ล่ะ มาปุ๊บโดนเลย
เดี๋ยวเหรอ
อันนี้ อันนี้คือยังไม่ได้เกริ่นนำอธิบายเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน อ่าอันเนี้ยคือเรือไตสอดนะครับคือไตสอดเป็นไตประจำของของพวกผมนะที่ผมลงกันเป็นประจำส่วนหมายที่มาวันนี้ก็คือหมายทุ่นเหลืองเกาะสีชังนะครับเป็นหมายเด็ด เป็นหมายเด็ดเลยใครๆมาที่นี่ก็ต้องมาแถวนี้เดี๋ยวช้อนช้อนปลาก่อนช้อนปลาก่อน วันนี้วันนี้เช่าเรือมาไม่ตกนะเช่าเรือมาดูไตตกวันนี้
สรุปวันนี้เรามาทำ
วันนี้มาช้อนได้อินซีด้วยอ่ะเฮ้ยไอ้สากไอ้สาก ไอ้สากไอ้สากไอ้สากป๊อกสากป๊อกไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวตักปลาให้ไต่ไปด้วยนะ อ่าจะได้ทีเดียว เช่าเรือมาดูไต่ตกวันนี้เราพอมีความสุขแล้ว ให้ไต่เอาปลาให้เรากลับบ้านพออ่าได้ตัว อันนี้คือในเวลาห้านาทีนะ
ทีมทีมไหน
ห้านาทีสองตัวแล้วคือเดือดมากแล้ววันนี้โชคดีอย่างนึงคือไม่มีเรือมาเลยนะหรืออาจจะยังไม่มากัน ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับอ่าเราเข้าหมายเร็วนี้ได้เปรียบ ก็คืออ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า
เฮ้ยลื่น
หมายนี้จะเป็นยังไง
ค่อยๆกด
ฮัลโหลฮัลโหล ตั้งไว้เดี๋ยวผมเล่นเล่าเลือดเองโอ้ส่วนผมวันนี้นะครับก็มีหน้าที่ตักปลากับเอ่อเล่นงานเล็กๆน้อยๆนะผมก็จะมา drop shot น้ำทะเลลึกให้ดูนะครับ ว่า drop shot ทะเลลึกที่จะได้ตัวอะไร น้ำลึกเท่าไหร่ครับไต่ สามสิบแปดเมตรนะฮะ drop shot สามสิบแปดเมตร เอ๊ะสีขนไปไหนหมดนะวันนี้
น้ำแรง
เอาอุ้ยกัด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 
กัดกัดกัด
คือตรงเนี้ย
ไอ้เด็กโตไงแต่กลัวยังไงก็โตเอาเอานั่งลง
สี สีขนมันเยอะนะผมก็เลยชอบเล่น drop shot ที่นี่นะครับ สนุกดี
อ่างั้นหลบงี้ รถใหม่นี้ได้ป่ะ
ได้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 
มาไงวะอย่างละตัว
คือไม่ต้องหวังว่าจะตะกั่วหรือว่าเหยื่อจะตกถึงน้ำถึงพื้นนะครับยากมากเพราะน้ำแรงมาก
แรงเกิน
คือ ตอนเนี้ย เอ่อเราเล่นกันอยู่
ระวังปลาล่วงนะ
เอ่อ หลักๆก็สองงานสามงานเองนะครับก็คือ
ขาดอีก
ไต่เขาจะมีเหยื่อเป็นให้คือปลากุแลเป็นๆเนี่ยจะกินดีมากเลยก็คือ
สวิงขาด
เล่นเหยื่อเป็นนี่แหละ
ตัวนี้สาดกัด
ได้ตัวใหญ่แน่นอน ข้างหลังแต่ไม่ใช่ผม
ว้าว
ไต่ได้อีกแล้ว เอาสวิงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วทำไงน่ะ
เดี๋ยวตังมาเดี๋ยวแลตาย
ไอ้เหี้ยมันลงไปแล้วอ่ะ
จับยกยกสายขึ้นมาดิ
โอ้ย
โอ้ยมือ
ไอ้สากไอ้สาก อ่ะ
เมืองมันทำให้ปลาตายป่ะพี่
ตายตาย
วุ่นวายมากวุ่นวายมาก อ่ะ ตั้งไว้ครับตั้งตั้งไว้ครับตั้งไว้ครับ อันนี้ก็ผมก็จะไล่เลือดมันด้วยนะ เพราะว่าจะได้เนื้อกลับไปเนื้อดีๆนะครับ ก็ไม่มีก็แค่เอ่อเอามีดอะ เฉือนเหงือกมันนิดเดียวแล้วก็บั้งหางแค่นั้นเอง แล้วแช่น้ำไว้
โอ้ย
อ้าวนู่นโดนอีกแล้วอ่ะเอาที่สบายใจ เอาครับครับพี่ได้ครับได้ครับไตเหยียบอยู่ครับสวิงอ่ะ อ่ะ อ่ะให้เต็มที่ฮะให้เต็มที่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักเองเดี๋ยวทำเองอ่ะ อ่ะตกไปตกไปตกไป อันนี้ มีเรือไหนรับสมัครงานไหมฮะ
อ่ะ ได้นะ
อ๋อ
โอ
นี่โอ้้นี่ปลาหรือรถแข่งครับเนี่ย
โอ้
อืม
โอ้
อื
เข้าอีกจัง
ม ไต่ได้ feel เขาไต่ได้ feel เห็นไต่มีความสุขผมก็มีความสุข
หน่อยมานี่เหอะย้ายมานี่
อะไร
อ้าวมาช้อน
อืมเห็นไหมกูจะย้ายไปไหนได้
เฮ้ยตามมาสองตัวเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี่ย
เอาได้ครับพี่ได้ครับพี่ทีนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ละตามมาเฮ้ยโดนขึ้นเรือแล้วไปช้อน
ผมจะช้อนยังไง มือก็ถือเบ็ดขวาก็ถือสวิงเอา ไต่ลากเข้ามาในสวิงเอา
ช้อนเองก็ได้
เอาขึ้นมาเรื่อยๆนะอ่ะ อ่ะ อ่ะขาผมอ่ะใจเย็นๆ
เหยียบก็เหยียบก็
เดี๋ยว
มือไม่ว่างเลยกูเอาตีนกูเหยียบด้วย ตอนนี้ไม่ว่างเลยไม่มีอะไรว่างเลย
นี่นิ้วไม่ว่างแล้วนิ้วโป้งหายแล้ว
ตอนนี้ มาเริ่มเงียบนะฮะ
แม่ปลาใส่ไปก่อนแข็งรอบเลย
หมดฝูงหมดฝูงแต่ทำไมผมรู้สึกดีใจ รู้สึกว่าง รู้สึกได้ทำอะไรของตัวเองบ้างแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ตั้งหลักก่อน
หัวจะตั้งหลักนาน
ตอนนี้ไต่บอกว่าไต่จะนอนแล้วนะฮะผ่านไปแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปไปจิ๊กใหม่มันกินจิ๊กจิ๊ก
ตก ตกงานที่เราถนัดดีกว่า
มันกินเหยื่อจิ๊กจิ๊กโธ่คอยดูซอยจิ๊กจิ๊กมันกินเลย
เรียกเฮเลยป่ะ เรียกมันเลยป่ะ
เบเบโซมันต้องใช้นี่หน่อยใช้ตะกั่วสองอันเนี่ย
โดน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 ออกออก
โดนโดนโดนโอ้ เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
หูแพหู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน่อย เนี่ย รอเวลานี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
จับปัจจั
นั่งรีดนั่งรีดเลือดให้ก่อนเฉยๆ
ย
อ้าว เราแขวนนวมแล้วให้เขาตกก่อนตาเขามั่งของเรายังไม่มา
แขวนสิแขวนนวมสิปลาหมดแล้วดิ
เขาเหลือใส่เขาก่อนดีกว่าแขวนนวมไหมนะ เอาลงเอาลงไปแค่นี้พอ
น่าจะเป็นสีขนนะครับอันนี้
นี่เอาลงไปแค่นี้พอดินี่นี่เห็นปลาแหลม
drop shot drop shot สามสิบเมตร
คอยดูนะ ปลาปลามันจะกินตรงนี้เขาบอก นี่กี่เห็นมันตามมาถึงเรือเลยอ่ะ ถ้ากินตรงนี้ไม่ต้องหย่อนเบ็ดแล้วนะ เออดูพันของตัวเองเป็นหมื่นอ่ะเสียงหวานสายหวาน
ไต่ตัวนี้ต้องตะขอเปล่า
ฮะ
ต้องตะขอเปล่า
จะขอมั้ง
<laughs> จบขึ้นเรือก็พอแล้ว
คันนี้หลบหน่อยไหม หลบป่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ผมวิ่งอยู่ตัวนี้แหละ
ฮะ
แล้วแต่แล้วแต่ มันมันตัวมันเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่สีขนนี่แหละ
เอา
สีขนเกาะนี่แหละ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ใช่หรอวะ
โอ้โหโอ้
ไอ้สีขนสีขนสีขนเกาะโอ้โอ้โหตายขนาดนั้นเลยเหรอเออโอ้ คล้ายๆโดนคล้ายๆโดนประชด
อยู่นี่เลย
<laughs> นี่นี่นี่คือสีขน
โอ้โหเต็ม
หมายเนี้ยเต็มเลยสีขนเกาะ
เฮ้ยเหยื่อมันหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในป่าช่างมันเดี๋ยวแล้วผมเอาใหม่ได้ช่างมัน นี่นี่นี่ ให้เวลามาก อ่ะ กลับกลับมากินอีกแล้วอ่ะ ทำไมไม่ดีใจเลยวะ <laughs> โอ้ยกระโดดโอ้
โอ้ โอ้
สละสละ แต่รู้สึกไงบ้างครับไต่
พันกันเลยอ่ะมอง
เออเอาวัดกันแล้วโอ้ใหญ่ด้วยนะใหญ่ด้วยนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ของใหญ่โอ้ สวยสวยสวย
ไปแล้วมาอย่างนี้มาอย่างนี้อันนั้นอันนั้นเออมึงเชื่อกูว่าไงมาอย่างนี้โค้งมาเลย
เออ เออเต็มเหนียวเต็มเหนียวมาเลยพี่ อ่ะสวิงตักเองอ่ะ
อะไรวะ แต่โน้เขาไม่มีแขกนี่มีแขกทุก เออนี่มีแขกทุกวันเลยก็ต้อง ไม่ไหว เอาทีละอย่างไงแก่แล้ว
โด
เนี่ยโอ้ต้องหลีกทางให้เขาอีกแล้ว
นโดนโด นโด
หลีกทางให้เขาอีกแล้วเป็นไงเป็นไงสู้ด้วยเป็นไง
น ใส่อดออมใส่อดออม
ไม่น่าหลีกเลยตัวแค่นี้
โอ้ยดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งดูมันกดดูมันกดดูมันกด
โอ้ต้องหลีกไว้หลีกไว้
แพ้เปล่าพี่
ดูมันกดดูมันกดโอ้ยกดไม่หยุดด้วยเฮ้ยไม่ใช่สีขนแล้วมั้ง
เอาเอานี่ให้พี่ใหญ่ก็ให้ อ่ามาเดี๋ยวช้อนให้
โอ้ไม่หวานแล้วพี่ผมปิดเบรกแน่นแล้วเนี่ยแน่นกว่านี้ขาดอะบอกได้คำเดียว
เอาเนี่ย เดี๋ยวแฝงไปแค่ตรงนี้พอนะอย่ามายุ่งกันนะเนี่ยเดี๋ยวได้ปลาจะกินแค่ตรงลูกตะกั่วเนี่ยเนี่ย ไม่รู้เนี่ยเอาตะกั่วแฝงรอแล้ว รอคิว
ตะขอเลยตะขอเลยตัวเนี้ยตะขอ
ออกไปแล้ว
โอ้มันไปไกลอ่ะ ยิงติดไปงงเมื่อกี้พี่ยาวๆอ่ะ
แบบผมอะ
รออีกทีดีกว่า
แต่มันลุ้นนะมันลุ้นนะว่าตัวอะไรนะ ต้องทำใจครับเบ็ดลอกเบอร์พันครับ
ไม่ต้อง
คันสามแปด
ถ้าแฝงอย่างนี้
โอ้ไม่ยอมอ่ะทำไงอ่ะ
วันนี้นะถอนวันนี้นะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกันกันแล้ว หากูมั่งแล้ว
โอ้ดูโดนพิเศษโดนนะบัตเตอร์เสก
เอาออกไป ไปเกี่ยวกันแล้ว
ป่าผมวันเนี้ยของผมมานานแล้วนะ
เอาเอาไป เอาไปเอา เฮ้ยมันปลาตัวเดียวกันเปล่าเนี่ย แล้วน่ะมันวิ่งไปทาง
เออว่ะพี่ ใช่ใช่เลย ของผมขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยคนละตัวกันมันคนละตัวกันมันพันกัน
มันพันมันพัน
เอาช้อนขึ้นมาตวงก่อน
ไต่ต้องเคลียร์แล้วไต่ไต่ต้องไปเคลียร์
อะไรวะถึงมือต้องให้ถึงมืออยู่ด้วย
ต้องให้ไต่ไปเคลียร์ต้องโอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว
อันนี้กรอบๆอยู่เนี่ย
ตัวล่างไม่รู้อ่ะ อันนี้บีบีได้ครับบีได้หนึ่งตัวนะครับ กิน micro jig นะครับ
อย่าร้องอย่าร้อง
ยี่สิบกรัมครับผม
อย่าร้อง
โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไป
ร้องดิ
ไม่ร้องไม่ร้อง
เออร้องทำไมอ่ะ ว่าอย่าร้องอย่าร้อง
ยี่สิบกรัมครับผม
ยี่สิบกับมือนะ
ไม่เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่
เอาโดนกันนะ
อ๋อจะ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 แกล้งเขามั่งไงหากูมั่งเขาบอก
เฮ้ยเก่าปะเนี่ย
พี่หน่อยพวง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 ไอ้ใช้เหยื่อจิกไหมเออใช้เหยื่อจิกอยู่พี่
ก็เท่าผมอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ เก๋า
นั่นไง
โอ้โห
กูบอกแล้ว เก๋า
มันกินแบบมันกินไม่เหมือน
ก็บอกแล้วเก๋า
ไซส์สวยด้วยอ่ะ
สวยแม่
ลงลงถึงหน้าดินเลยเหรอ
สวยแม่ผมชอบ
อ่าเก๋าไซส์ดีอยู่นะ
เก๋า
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไหนไหนไหน
gripper มีป่ะ
ไม่ได้เอามา
ครีมก็ได้อ่ะ อ่าโชว์ตื้ออ่าหน้าโชว์เลยหันมา เออปลาเก๋าให้สวยให้สวย ควยหลุด โดนฮะไม่รู้ตัวอะไร โดนอ่ะเขามั่งแล้ว
นั่นจานจับขึ้นไปสองทียังตายเลยอ่ะ
เฮ้ย
เว้ย
โดนนี่อย่างมั้ง ปะกะลังอีกแล้วเนี่ยมันเมื่อกี้มันมันหลุดไปแล้วอ่ะมันยังตึกไปแล้วอ่ะมันขาดไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่อ่ะโน่นปลายมาแล้วปลา
นะโอ้ยตัวเท่าขี้ตา
โอ้ยนึกว่าหลุด
เฮ้ยไปงูนี่
สละละน้อยละน้อย
มาพันเขาอีกเขาป่าขึ้นมันหนีอ่ะ เดี๋ยวเก็บไปเขาหน่อย
มาเรื่อยๆนะฮะปลาใหญ่ไม่เข้าก็เล่นปลาเล็กไปนะครับ อันนี้โดนนะ วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ด
หลายทีเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มัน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 ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ พอเล่นสนุกเฉย เออผมมากลัวมันคนเดียวนี่แหละ
หายังเนี่ยช้อน เยอะเปล่า
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เปี๊ยะ
อะไร
สละมั้งสละน้อยอะไรเยอะอยู่
อะไร
สละมั้ง
ยังไม่ช้อนเนาะ
โอ้ไต่น้ำใจ เฮ้ยสีขนว่ะ
บอกเปียะ
สีขน
อ้าวที่ผลช้อน
สีขนเนื้อดีเนื้อดี
ช้อนช้อน
มาเรามาดู ดูไต่กันนะครับ
โอ้
อื
เป็นไงขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ม สะ สนุกอยู่คนเดียวอ่ะบอกได้เลย ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะไต่เราไต่สอดของเรา
อ่าเป็นไงเป็นไงช้อนดิ
เอาเอา ใช้กูด้วย ครับพี่ครับพี่
ตักกันไม่ได้นี่เนี่ยรู้เนี่ย
ครับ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  เดี๋ยวปักกันหน่อยนะครับปักกันหน่อยนะครับโอ้โห ไหนครับไหนครับไต่ผมสอนให้ครับ
วิ่งเล็กช้อน
เออหนึ่งเล็กก็พอแล้วตัวแค่นี้อยู่
โอ้เดี๋ยวเอง ขอได้เข้าแล้วกัน
แล้วไต่เอาออกไปทำไมเนี่ย
แก้ไง
โอ้โหยังจะมาแกล้ง
เอาหวีดีเอาเอาไปแกล้งก็เอาไปแกล้งก็
กูเชื่อเลย เอาหาก้อนไต่ เหนื่อยบอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยเหนื่อยตกปลาเปล่าเหนื่อยไต่แหละ บีโดนอีกครับบีโดนตัวใหญ่ครับไม่รู้โดนอะไรครับไมโครจิกนะครับ
โอ้ เฮีย หัวแพ้อีกอะ อืม โอ้โอ้ว้าว
ปึ๊บ เออ อ่ะอันนี้ของมาสเตอร์บีนะ อ่ายังอยู่ยังอยู่ไอ้เอานะอย่ามาโดนนะ โดนเพื่อนปลดหลายตัวแล้ว
จะกินข้าว พักอีก
ขนขนขน ขนใหญ่ขนใหญ่ เย่สายไต่ไปกินข้าวเหมือนกันเอง ลุกมาทำไมเนี่ย เล็กๆเดี๋ยวเคลียร์เอง ตั้งก่อนนะครับโอ้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เหนื่อยกับปลาเหลือเกิน กินข้าวนะกินข้าวมันก็ไม่ให้เราพักนะครับปลา โอ้ จะไม่ให้เราหยุดกันมั่งเลย สายสอยไปอีกตัวแล้ว อันนี้ก็เก็บปลาเล็กๆน้อยๆไปนะครับ
ไอ้สากก็ไปแดกดูไอ้สากก็แดกไอ้สากก็แดกอ่ะเดี๋ยวดูไอ้
แต่ โอ้ยแต่ก็ไม่เล็กนะ ต้องปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆไอ้สากเดี๋ยวไอ้สากเอาไปฮะหลายทีแล้วนะที่ได้ปลาแล้วไอ้สากมาหิ้วไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยตอนแรกนึกว่าจะเล็กไม่เล็กอ่ะ
ถ่ายแล้ว
โอ้ยไม่เล็กกว่าไต
ไอ้สากก็ไปแดกอ่ะ
ไอ้นี่แล้วไม่เปี้ยก็สลาโอ้ยใหญ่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  ผมก็กลัวอยู่ ตรงนี้มันมีโซ่ด้วยนะระวังถ้าเข้าโซ่นี่จบเลย
ถ้าอยากรู้ว่าโซ่ใหญ่ขนาดไหนมาดูนี่
ต้องรีบเอาขึ้นเพราะว่าข้างล่างของอันตรายเยอะนะครับปลาฟันคม น้ำมันลึกนะนานหน่อย
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวขอเห็นตัวก่อนไต่
ไอ้สากก็ไปกินเยอะ
ขนหรือเปล่า
แหปูปูแคพี่
ขนขน
อะไรวะอะไรวะ
ปูแท้ ตัวแบนเลย
โอ้
ขน
ขนโอ้
เฮ้ยสละไอ้ละโอ้ตักให้หน่อยไต่ เออ ใจร้ายอ่ะ
ใช่ปลาที่ต้องการ
อ่ามามาดูพี่เสกกันบ้างนะครับมาดูมาสเตอร์เสกกันบ้างครับไม่ค่อยได้ดูเลยครับเพราะว่า อยู่คนละที่กันวันนี้ผมมานั่งที่เดียวกันละจะได้เห็นภาพกันครบครบ เยอะใหญ่เลยเยอะใหญ่เลยสายแดงไม่เอาแล้วพี่สายแดงไม่เอา
สายแดง
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อินซีเหรอ
กะลีตี
โอ้โหล่อซะเบ็ดเฮ้ยแต่ตัวใหญ่นะ
หาหยิบมา
ขอดูขอดูภาพหน่อยโอ้โห ใสสวยมาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเด้เด้ย้ำเลย
โดนโดน
โตเปล่า
โดนเขาบ้างโดนเขาบ้าง
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
ไงไง
อืม
ได้หนึ่งด้วยไง
สวิงดิครับสวิงอ่ะอืม
โดนแล้วโดนแล้วนี่เสียงเงิน
มันต้องอย่างนี้สินานๆที
โธ
โอ้้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้ อันนี้ ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะเข้าเข้าฝั่งแล้วเพราะฝนมามืดตื้อๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักให้ไต่ก่อนแป๊บนึง
ตักไม่ได้แล้ว
ฮะ
ตัก
ไม่ตักฮะยกโอ้ยสากอ่ะ
หนีเออ
ตัวปิดนะฮะตัวปิดปิดเกมของวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณมากไว้เจอกัน ไต่ที่บ้าคลั่งที่สุด อ่ะตอนนี้ก็ถึงบ้านพี่เสกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โอ้วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วฝนก็ ตกตอนบ่าย ถ้าไม่ถ้ากลับช้ากว่านี้นี่ติดฝนแน่นอนลำบากเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะ ว่าวันนี้ได้เป็นยังไงบ้าง นี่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 
ยังพี่
อันนี้ปลาแมวนะครับปลาแมว
อยู่ตรงบ้านพิเศษครับแบ่งปลาแล้วจะกลับจะไปนู่น
นู่นนะครับนู่นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
พี่จากนี่ไปตรงนู้นมันกี่นาทีประมาณสิบ สิบนาที
นี่ อุ้ย อุ้ยว่าไงลูกอยากกินปลาเหรออยากกินปลาเหรออ่ะก็สรุปผลงานวันนี้ก็ โอ้สนุกนะครับสนุกมาก
อยู่ตรงวัดบ้านกาดอ่ะพี่
อ่าไต่คนนี้สนุกมากๆไต่สอดคนนี้ครับและค่าเรือผมบอกได้เลยว่าถูกมากๆอ่าถ้าคนไหนสนใจนะ สกิดมาหลังไมค์เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมแต่บอกเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไต่ไว้ให้
อ่าอ่าครับ
อ้าว
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับอืมแต่ค่าเรือบอกเลยว่าถูกมาก
แต่มีปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งตรงข้าม พี่เสก
คุ้มนะฮะคุ้มเลยคุ้มเลย
พี่เสกตรงวัดบ้านกาดมันมีไอ้นี่ไหมปั๊มน้ำมัน
อ่า โอเคงั้น คลิปวันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะอืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วครั้งหน้าผมจะพาไปไหนอีกก็มารอลุ้นกันเลยวันนี้กลับบ้านนอนก่อนแล้วไปนวดไปนวดดีกว่าไม่ไหวแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบาย